Before After นี่เป็นไง ล้างแล้วสะอาดหมดจดจริงด้วยครับ สวัสดีครับ ช่วงซัมเมอร์แบบนี้เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะกังวลเกี่ยวกับปัญหาอากาศร้อน ที่ทำให้เปิดแอร์แล้วรู้สึกไม่เย็นใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปส่องขั้นตอนวิธีการล้างแอร์ Copper สิบเอ็ด ที่เพียงถอดน็อตไม่กี่ตัวก็สามารถล้างทำความสะอาดได้หมดจดครับทำให้แอร์ของคุณทำงานได้อย่างเต็มที่เย็นฉ่ำรับหน้าร้อนนี้ไปดูกันเลยครับ และขั้นตอนแรกของช่างก็คือ จะมาเช็คแรงลมและความเย็นของแอร์เราก่อนครับ เพื่อเช็คว่าเครื่องเนี่ยทำงานปกติไหม มีน้ำหยดหรือมีเสียงดังไหม ถ้าแอร์ของเราทำงานเป็นปกติ ก็จะทำการปิดเบรกเกอร์ครับ และคลุมผ้ากันฝุ่น และเริ่มถอดหน้ากากและชิ้นส่วนประกอบต่างๆออกก่อน เพื่อความสะดวกต่อการทำความสะอาดครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าบอร์ดของ Air Carrier เนี่ยถูกดีไซน์ออกมาให้ถอดออกง่ายมาก เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับเรื่องน้ำเข้าบอร์ดหรือว่ามอเตอร์ แถมยังช่วยประหยัดเวลาให้คุณลูกค้าและพี่ช่างอีกด้วยนะครับ พอเราเริ่มถอดชิ้นส่วนต่างๆออกมาแล้วครับ เราก็จะเจอกับพวกคราบฝุ่นทั้งหนาและแน่นที่สะสมอยู่ในแอร์เป็นเวลานาน และเรามาดูตรงถาดรองน้ำทิ้งกันบ้าง พอถอดออกมาง่ายๆครับ เราก็จะเห็นได้ว่าคราบต่างๆ สะสมกันอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งก็พวกฝุ่นนี่แหละครับ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้แอร์ของเราทำความเย็นได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ พอถอดครบทุกชิ้นส่วนแล้ว เราไปฉีดล้างทำความสะอาดกันครับ เดี๋ยวผมเทียบภาพ before และ after ถาดรองน้ำทิ้งให้ดูกันนะครับ before after นี่เป็นไง ล้างแล้วสะอาดหมดจดจริงด้วยครับ ฝุ่นที่เคยสะสมคราบต่างๆ หายไปหมดเลย หลังจากนั้นเราไปเป่าลมให้แห้งครับ แล้วเริ่มประกอบชิ้นส่วนต่างๆ กลับเข้าไปเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดแอร์ test ความเย็นหลังจากล้างแอร์แล้วกันครับ นี่สะอาดแล้ว โอ้โห แบบนี้เย็นฉ่ำแน่นอนครับ เห็นไหมล่ะครับว่า Air Carrier Copper สิบเอ็ด ล้างง่ายมาก ประกอบง่ายไม่ยุ่งยากด้วยครับ พี่ๆช่างก็ทำงานสะดวก ส่วนคุณลูกค้าก็อุ่นใจที่ได้ทั้งแอร์เย็นๆ ใช้งานก็สะดวกสบาย จะล้างกี่ครั้งก็มั่นใจว่าสะอาดหมดจดแน่นอนครับ ถ้าใครสนใจ Air Carrier Copper สิบเอ็ด แอร์มาตรฐานใหม่ที่มี Wi-Fi มาเพื่อยกระดับชีวิตคุณให้สะดวกกว่าเดิม ตามมาจิ้มลงตะกร้าได้เลยนะครับ ที่ช่องทางนี้เลยครับสำหรับวันนี้ที่เพื่อนๆได้เห็นการล้างแอร์ในคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกลับไปเช็คแอร์ของตัวเองกันก่อน ว่ายังเย็นอยู่ไหม ถ้าไม่เย็นหรือลมไม่แรงแล้ว ให้เริ่มจากลองล้างแอร์กันดูก่อนนะครับ เพื่อทำให้แอร์กลับมาทำความเย็นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิมครับ